BMW K1 เมื่อ BMW ทำซุปเปอร์คาร์สองล้อ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Thailand Motorcycle News ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่โคตรเด็ดของมอเตอร์ไซค์ในตำนานจาก BMW มาเล่าให้ฟัง บอกเลยว่า คันนี้แหละ คือเครื่องจักรที่ล้ำยุคที่สุดในยุค แปดสิบ จนมันถูกเรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ในโลกสองล้อ นั่นคือเจ้า BMW K หนึ่ง คันนี้เองครับ จุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่ง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เค หนึ่ง เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะ BMW อยากทำรถสปอร์ตเล่นๆนะครับ แต่มันเกิดจากความกดดันที่ BMW ต้องเจอมัน ย้อนกลับไปช่วงปลายยุค แปดสิบ เนี่ย เครื่องยนต์บ็อกเซอร์สองสูบของ BMW ที่เราคุ้นเคยกันดี มันเริ่มมีปัญหาเรื่องการผ่านกฎมลพิษ ทำให้ BMW ต้องคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมดเลยครับ และนี่แหละครับ คือต้นกำเนิดของตระกูล K-Series ที่ใช้เครื่องยนต์สี่สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ไม่ธรรมดาของ BMW คือ แทนที่จะวางเครื่องแขวนแบบรถญี่ปุ่น พี่แกเอามาวางตามยาว และตะแคงมัน เก้าสิบ องศาไปด้านข้าง เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับเพื่อนๆ แต่ เค หนึ่ง ไม่ใช่รถทัวริงธรรมดา แต่มันคือโปรเจกต์ที่ BMW ต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า กูทำรถสปอร์ตความเร็วสูงได้ และมันต้องเร็วพอที่จะวิ่งบนถนนออโตบาน ที่ไร้ขีดจำกัดความเร็วได้ด้วยครับ ดีไซน์ที่บ้าคลั่งแห่งยุค มาดูรูปร่างหน้าตาของมันกันครับ เชื่อไหมครับว่าตอนที่ เค หนึ่ง เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เนี่ย ดีไซน์ของมันสุดโต่งจริงๆครับเพื่อนๆ แฟริงหุ้มตัวปิดมิดชิด ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลย BMW เขาเน้นเรื่อง Aerodynamic เป็นหลักเลยครับเพื่อนๆ ดูนี่สิครับเพื่อนๆ แฟริงขนาดใหญ่เบอร์นี้ไม่ได้มีไว้แค่สวย แต่ทำให้ค่าประสิทธิภาพแรงฉุด Drag Coefficient ของมันต่ำมาก ต่ำกว่ารถคันอื่นในยุคนั้นแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ ซึ่งมันช่วยให้รถนิ่งและวิ่งเร็ว แม้กำลังเครื่องยนต์จะมาแค่ หนึ่งร้อย แรงม้าเท่านั้นเองครับ และจุดที่ผมว่าโคตรใส่ใจ คือกราฟิกโลโก้ เค หนึ่ง ที่ด้านข้างรถ มันถูกออกแบบมาให้โลโก้บนแฟริงและบังโคลนหน้า มันเชื่อมต่อกันเป็นเส้นตรงเป๊ะๆ ตอนที่คนขับขึ้นไปนั่งบนรถ นี่คือความละเอียดอ่อนในแบบฉบับของเยอรมันแท้ๆเลยครับเพื่อนๆ แถมอีกอย่างที่สายสปอร์ตต้องชอบคือ ด้วยการวางเครื่องยนต์แบบนี้ทำให้จุดศูนย์ถ่วง Center of Gravity มันต่ำมากๆ ถึงรถจะหนัก สองร้อยห้าสิบแปด กิโล แต่พอขี่จริงจังแล้ว มันเบา และพลิกโค้งได้คล่องแคล่วเกินคาดเลยครับเพื่อนๆ แล้วรู้ไหมครับว่า เค หนึ่ง เนี่ย เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ production ยุคแรกๆของโลกเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส Anti-Lock Braking System เป็นอุปกรณ์เสริม มันล้ำไปไกลมากจริงๆครับเพื่อนๆในยุคนั้น นานที่ยังหายใจ เค หนึ่ง ผลิตออกมาในช่วงปี หนึ่งเก้า แปดเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคันทั่วโลกเท่านั้นครับ ถามว่าประสบความสำเร็จถล่มทลายไหม ก็อาจจะไม่เท่ารถบิ๊กไบค์ญี่ปุ่นในยุคนั้นครับเพื่อนๆ นี่แหละคือความเจ๋ง เค หนึ่ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ต้องการความแตกต่าง คนที่เบื่อรถสปอร์ตญี่ปุ่นที่หน้าตาเหมือนกันไปหมด และต้องการรถ ที่สะท้อนวิศวกรรมเยอรมันเพียวๆ นี่คือรถที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ และความบ้าบิ่นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเห็น เค หนึ่ง คันไหนวิ่งบนถนน หรือในงานรวมรถคลาสสิก ให้รู้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่รถเก่าธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในวิศวกรรมยานยนต์ที่กล้าหาญที่สุด แห่งยุค เก้าสิบ และเป็นบรรพบุรุษ ที่ปูทางมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับดีไซน์ที่สุดโต่งของ เค หนึ่ง บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ